สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาแทนคุณเอ๋
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับมามา อธิบายรถมาแนะนำรถที่จะเข้าวันนี้ทั้งหมดสี่คัน
ใช่ครับ เดี๋ยวเราเราแนะนำตัวกันก่อนนะครับ
อ่าโอเคโอเค
อันนี้
ผมหนึ่งนะครับสุรชาใจเพชร เป็นผู้จัดการฝ่ายขาย
ผมบอยครับอภิเชษฐ์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายอีกท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะจิ๊บวาสนาพาณิชย์ค่ะ ผู้จัดการฝ่ายขายค่ะ วันนี้ก็จะมีรถเข้ามาเติมสต็อกนะคะ ยังไงเดี๋ยวเออให้ลูกค้าชมกันเลยนะคะ
ไม่บอกก่อนนะว่าทำไมมาแทนคุณเอ๋
อ่ะ
บอกบอกก่อนนี้ไหมว่ามาแทนคุณเอ๋เพราะอะไร
<laughs>
อ่าได้ครับ
ใช่ค่ะ พอดีว่าคุณเอ๋ไม่สบายนะคะ เข้าโรงพยาบาลก็เลยให้พวกเราสามคนมาเป็นตัวแทนนะคะ ในการไลฟ์ครั้งนี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
ครับ
อาการอาการคุณเอ๋เป็นไงอาการคุณเอ๋เป็นไงบอกเพื่อนๆจะได้รู้
นะคะ <chuckles> ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นแล้ว
ตอนแรกเป็นอะไรครับตอนแรกเป็นอะไร
เออแพ้ยาค่ะ
แพ้ยาเป็นยาเสริมความงามอะไรพวกนี้ไม่ใช่
ไม่ <chuckles> ใช่ไม่ใช่
นะครับอาการดีขึ้นแล้ว
<chuckles> ดีขึ้นแล้วค่ะ
อ่าโอเค
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ <chuckles>
อ่าแต่ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่
ใช่ค่ะ ยังไงก็ส่งกำลังใจมาได้นะคะ
ได้ได้นะครับ
ยังไงก็ชมรถได้เลยค่ะ
คันแรกเลยครับนี่ Mustang นะครับ Mustang สีแดงโหสวยมาก นะครับ เข้ามาแล้ว คันแรกเลย
Mustang คันนี้มีเจ้าของหรือยังครับคุณบอย
คันนี้ยังไม่มีเจ้าของครับยังนี้ยังว่างอยู่เลยครับคันนี้
อ๋อ ยังยังไม่มีเจ้าของนะครับ
ว่างพร้อมส่งมอบนะคะ
ใครใครกำลังมอง Mustang อยู่นะครับรีบนะครับรีบนะครับของเรามาไวไปไว
ค่ะ
ใช่ครับใช่ที่ไหนไม่มีรถที่เรามีรถส่งมอบครับคันนี้สีแดงนะครับ
ต่อไป
คันต่อไป
ตามมาด้วย เอสซี ครับ เอส ซี ดำนี่ทยอยกันมาเลยสามคันนะครับ เอส ซี ดำ
ต้องต้องบอกว่าของเรา
เนาะ
เอส ซี ดำตอนนี้จองกันหมดแล้ว
ใช่ใช่ครับ
นะครับสามคันนี้ก็มีจองแล้วหนึ่งคัน
ใช่ครับใช่
ว่างอยู่แค่สองคัน
ใช่ครับ
นะครับสีดำนี่มีความต้องการในตลาดสูงมาก
สูงครับตอนนี้ตอนนี้หาลูกค้ามามีแต่ถามหาแต่สีดำทั้งนั้นเลย นะครับ มาถึงแล้ว เราไปดูทีละคันเราไปดูที่ Mustang ก่อนดีไหมฮะ พี่หนึ่ง
จุดเด่นจุดเด่นเลยคันนี้จุดเด่น
Mustang ตัวนี้นะครับเป็นอ่า สองจุดสาม EcoBoost นะครับ อ่าสีแดงเลยนะครับ เดี๋ยวสไลด์ สีแบบแดงสดมากๆเลยแล้วพี่หนึ่งว่าสวยไหมผมว่าสวยเนาะสี
สวยครับ
สองจุดสาม
แดงแบบ โอ้ฉ่ำๆเลย
Mustang เราก็หมดนะครับคันนี้ก็มีว่างอยู่คันเดียว
ใช่ใช่มามากี่คันก็หมดครับบอกได้เลย Mustang เราขายดีมากๆนะครับมากี่คันก็หมด
ตอนนี้ขาดตลาดด้วยนะคะมาแตง
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เราเราสั่งมาเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกนะครับตอนนี้มีสีแดงเข้ามานะครับ
โอเค กุญแจ
เดี๋ยวเรามาดูภายในภายนอกกันนะครับ
ช่วงนี้เราจะให้ช่างกล้องถ่ายให้ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมกับคุณบอยจะเข้าไปแนะนำตัวรถให้
เยี่ยมจริงๆค่ะคุณหนึ่ง
กุญแจอยู่นะ
สีนี้ผมชอบนะพี่หนึ่งผมว่ามันสวยสีแดงมากสดมากเลยสีแดง
อ่า ใช่ จะถูกจะแพงเอ่อแดงไว้ก่อนนะครับอ่า
แดงไว้ก่อนครับ
สีแดงหายากด้วยนะคะสีแดง
ครับ โอเคไปงั้นเดี๋ยวเชิญบอยในรถเลยครับ
ครับครับ
อุ้ย สะดุดจะล้มเอา โอเค โอ้โห มารถใหม่นะครับ
เราสไลด์ลงไปพร้อมกันเลยหรือว่าแนะนำไปด้วยเลยดีครับ
แนะนำไปก่อนแนะนำไปก่อนดีไหมเดี๋ยวค่อยสไลด์ที่หลังอ่ะ
อ่าฮะ อ่าได้ครับได้
สตาร์ทนะครับโอ้โห อันนี้
หน้าจอแบบสวยมากนะพี่หนึ่งมีม้าขึ้นมาด้วยที่หน้าจอ
ใช่ใช่ อ่า
โอ้
ตอนนี้มันเปิดประตูอยู่นะครับมันอาจจะทำงานไม่ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูนะครับ อุ้ยพังแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวเราถอยถอยลงไปเลยครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตถอยนิดนึงนะครับ
ปิดเสียงไมค์
กล้องถอยชัดมากเลย
เรามาดูกันที่รถนะครับ โอเคมาดูกันที่รถนะครับ
นี่กล้องถอยชัดมากเลยนะครับพี่
อ่าอันนี้ครับ อ่ากล้องครับแผนที่นี่ครับ
โอ้ชัดมาก
จะมีระยะบอกด้วยนะครับสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีแดงเราจะเห็นกันชนท้ายด้วยนะครับว่ามันจะถึงกันชนแล้วนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะใส่เกียร์
อ่ะ
พี แล้วนะ โอเค อ่าการใช้งานของรถรุ่นนี้นะครับ หน้าจอ
เป็นทัชสกรีน
ทัชสกรีนอ่า
นะครับ ทัชสกรีนนะครับเลือกได้เลือก audio เลือก เป็นโทรศัพท์อะไรได้นะครับเป็น เป็นฟังก์ชันนะครับ นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเรื่องของแอร์นะครับ นี่เป็น volume ปรับขึ้น นี่เป็นส่วนของแอร์ นี่เบาะมีเบาะอุ่นนะครับ มีลม
อ่าฮะ
นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น hazard ตัวนี้เป็น เปลี่ยนโหมดได้นะครับ
โหมดโหมดของอะไรครับโหมดโหมดของ
โหมดก็คือปรับท่อด้วยโหมดการขับขี่
โหมดการขับขี่
อ่านะครับ
ด้วยนะครับ เดี๋ยวช่างกล้องมาดูดูที่หน้าจอนิดนึงนะครับ
อ่า
ก็จะมีโหมด มี Sport Plus มี Race Track นะครับ
อ่า ฮะ
หน้าจอก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปด้วยนะครับ มี snow นะครับ มีมีหลายฟังก์ชันอยู่นะครับ ในการปรับ
ไปไม่ถึง เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนโชว์รูม
ท่อ
อ่าอ่า
ครับ
ครับครับแล้วก็ มีอะไรจุดเด่นๆของเราครับการใช้งานง่ายนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ
สังเกตเออเครื่องเสียงค่ะเป็น บี แอนด์ โอ นะคะ
อ่าฮะอันนี้
ตัวนี้จะเป็น สองพันยี่สิบ นะคะ
แท้เนาะตัว สองศูนย์ ต้องเป็นเครื่องเสียง บี แอนด์ โอ นะครับ
ครับอืมอ่ะอันนี้เป็นคร่าวๆเนาะ
เอา มา
คร่าวๆคร่าวๆลงยาก
แล้วก็
ต่อไปขั้นต่อไปเดี๋ยวให้คุณจิ๊บแนะนำนะครับเลยครับ
<laughs> คันต่อไปก็จะเป็นเอ่อ Alphard เอส ซี นะคะ เป็นสีดำค่ะ ตอนนี้เราเติมสต็อกแล้วอีก สาม คันนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจลองแวะเข้ามาชมได้ มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ ตอนนี้ที่มีรถพร้อมส่งมอบก็จะเป็นขาวดำ แล้วก็สีกาไฟเนาะ
ใช่ครับไฟครับ
อ่าฮะ ถ้าสนใจลองเข้ามาชมที่โชว์รูมได้ค่ะ
เดี๋ยวช่างกล้องพาไปดูรอบคันอีกครั้งแล้วก็ภายในนะครับ
นี้เอาผ่าน เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูรถบนโชว์รูมบ้างนะคะ ว่าของเรามีรถอะไรบ้างแล้วก็พร้อมส่งมอบนะคะเดี๋ยวเชิญด้านบนเลยค่ะ
โอ้ได้หลายคันเลยเนาะคุณจิ๊บเนาะ ครับ
อ่ามีรถอะไรบ้าง
นี่คันแรกเลยครับ
มินิครับมินิจี
มินิมินิจี
พี
พี นะครับ มินิ จี พี นะครับคันแรกเลย
ตัวนี้เป็นรุ่น limited เนาะ
พร้อมส่งไหมครับพี่หนึ่งคันนี้พร้อมส่งเนาะยัง
พร้อมส่งครับ ตอนนี้ในสต็อกเราเหลืออยู่สี่คัน
เนาะยังพร้อม
นะครับ ทุกคันจะมีเลขนะครับ มีเลขอยู่ที่ข้างรถนะครับ
นะครับตัวนี้เป็น limited เลยผลิตเพียง
ใช่
สามพัน คัน
ใช่ครับผม
นะครับทั่วโลก
นะครับ
นะครับ
อันนี้พร้อมส่งมอบเหมือนกันเนาะ
พร้อมส่งครับ เหลือในสต็อกสี่คันนะครับ
คันต่อไปค่ะ
ใคร คันต่อไปก็คือ
อ่า
เก้า หนึ่ง
Carrera S นะครับตัวนี้ Carrera S เบาะแดงนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้พร้อมส่งมอบไหมครับ
พร้อมส่งมอบ
พร้อมครับ
พร้อมนะพร้อมส่งมอบเลยนะครับ
ค่ะ
Carrera S สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้เลย
ก็อ่า
นะครับ
ออดี้
หล่อๆต่อไป
อาร์ แปด
ซุปเปอร์คาร์นะครับเป็นซุปเปอร์คาร์เลยคันนี้
ซุปเปอร์คาร์ใช่
อาร์ แปด V สิบ นะครับ พลังงานไฟฟ้าจาก
คันนี้
Porsche อีกคันหนึ่งนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
Taycan โฟร์เอส
เลย
นะครับ
Taycan โฟร์ เอส นะครับ น่าใช้มากๆเลย
เป็นโฟล์ Beetle ครับ สีแดงสดเหมือนกันครับคันนี้ นะครับ
นี่เป็นรุ่นสุดท้ายใช่ไหมครับพี่หนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะรุ่นสุดท้าย
ของเราจะมีสีส้มด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
สีส้มอีกคันหนึ่ง
มีสีส้มอีกคันหนึ่งจะจอดอยู่ข้างล่างนะครับผม
นะใครเหมาะสำหรับคนที่ซื้อไปเก็บสะสมเนาะเพราะเป็นรถสุดท้ายของของ
อ่า
Beetle แล้วนะครับ คันนี้ Macan เนาะ
ใช่ครับ
สีพิเศษเลย
สี
Cayenne
ใช่ ออปชั่นเต็มด้วยนะครับคันนี้
สี Cayenne ออปชั่นเต็มครับเบาะแดง
คันนี้ออปชั่นเต็ม ใช่
จริงๆเบาะแดงสวยมาก
ค่ะ
สวยนะครับเบาะแดง
แนะนำแค่นี้ก่อนไหม ข้างหลังอ่ะมาข้างหลังบ้างก็จะเป็น Cayenne นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี Cayenne นะคะ แล้วก็สีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น coupe นะคะ แล้วก็เป็น Harrier ค่ะ แล้วก็ Cayenne สีขาวพร้อมส่งมอบนะคะ
ยังเป็นราคาเก่าเนาะรถที่ในสต็อกเนาะ
ใช่
ราคานี้ยังยังไม่ได้ปรับขึ้นนะครับ
ค่ะ
อ่ารถอยู่ในสต็อกเป็นราคา
ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ แวะเข้ามาชมที่โชว์รูมได้ เดี๋ยวยังไงให้คุณหนึ่งบอกเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
ได้ครับ เบอร์โทรโชว์รูมนะครับ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 นะครับ โชว์รูมเราตั้งอยู่ที่รามอินทรากมสิบสี่
เบอร์มือถือแล้วคะ
นะครับ อ๋อเบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า เก้า เก้า
เฮ้
ใช่
ครับผมเกือบตายอะครับเกือบตายนะฮะ พอดีมีความสมองจำได้อยู่นิดนึงกินน้ำมันตับปลาเยอะไปหน่อยนะครับโอเค
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ยังไงก็ลองแวะเข้ามาได้นะคะโชว์รูมตั้งอยู่รามอินทรากมสิบสี่
อ่า ครับสี่แยก
ใกล้ๆแยกมีนเนาะ
สี่แยกมีนยูเทิร์นนะครับเจอเลยครับ
ใช่
และตอนนี้มันจะใหญ่ขึ้นข้างๆกำลังขยายนะครับเดือนหน้าเปิดแน่
ใช
เราพบกั่นครับพบ
Grand Opening นะคะ
ใช่
อ่า
คุณเอ๋ส่งซิกมาว่าจะมีรถ แปลก
ใช่
พิเศษ
ๆอ่าพิเศษ
อุบไว้ก่อนตอนนี้
อุบไว้ก่อน
ยังไม่
ว่า
ไม่บอกว่าเป็นไร
บอกครับยังไม่บอก
ยังไม่บอกว่าเป็นรุ่นอะไรรอรอรอชมกันนะคะ
ลูกน้องก็ไม่บอกนะครับนะ เดี๋ยวคงรู้พร้อมกัน
เนาะ
โอเค
แล้ววันนี้เราสามคน
ยังไงวันนี้เรา
ลาแล้วครับ
ลาไปก่อน
ลากันไปก่อนนะค
นะครับ
นะครับ
ะสวัสดีค่
ครับสวัสดี
จะไปดูคุณ
ะ
ครับ
เอ๋ด้วยครับสวัสดีครับ